ท่านผู้ประสงค์ก่อนนี้การแข่งขันนะครับ ให้ลงทำการแข่งขันนะครับ
ลาดกระบังนะครับ มหาวิทยาลัยสารคามนะครับ อ่า ทีนี้ครับข้อสุดท้าย
ครับตอนนี้ก็
อาจารย์รัก
อาจารย์รักษ์สี่นาทีนะครับ
อาจารย์รัก
ถูกต้อง
เส้นครับอ่ะครับผม
ปัจจัย
ลุกลุกเริ่มลงมาแข่งขันได้ครับ
ว่าฟอร์ม ยังไม่ตกนะครับได้นี่สุดยอดแล้วฮะอาจารย์นกกระจิบ โดเนทยังไงครับ เป้าไอเม็ดตัวนี้ก็จะเป็นเป้าตรงนี้เกิดคลองอ่ะเกิดกินกันแล้วครับเดี๋ยวเรือลำนี้มาจับคลองเนี้ย พี่รักนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดอ่อน เกิดอะไรขึ้นครับ อาจารย์นกกระจิบแทงเบี้ยให้กินทีนี้ อาจารย์นกกระจิบต้องต้องไม่ให้เขาปูเบี้ย สวยงามครับโอ้โหเดินได้พิ้วจริงๆครับอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบถอยม้ากลับไปครับต่อม้าทิ้งเรามาดูว่าแต้มนี้มันจะดีหรือเปล่าครับการถอยม้ากลับมาเนี่ยถ้าพี่รักกินใช่ไหมโคนก็จะขึ้นไปแทนที่พี่รักปูเบี้ยอาจารย์นกกระจิบอาจจะยัดเม็ดเต้นเม็ดให้เพื่อทำลายเบี้ยคู่ ตอนนี้อาจารย์นกกระจิบหมุนโคนมาใช้ครับผู้ชมเห็นแท่นนี้ไหมครับแท่นนี้ครับอาจารย์นกกระจิบจะเอาโคนตัวนี้วิ่งเข้ามาแทนนะครับ เห็นไหมครับพอกินแล้วฉุดโคนขึ้นไปครับ อาจารย์ตรงฟานแข่งกับครูวดครับผมบันทึกผลเอาไว้อยู่นะครับอืมต้องแก้ตรงนี้ก่อนนะครับอาจารย์นกกระจิบตัดสินใจแก้ด้วยการถอยครับ เป็นตาเดินของฝั่งสีแดงครับตัดสินใจเอาเบี้ยในกินออกนอกดีหรือเปล่าอ๋อเขาจะเอาแท่นครับเดี๋ยวมีจังหวะแตะริมแตะริมเนี่ยเพื่อจะเอาแท่นเอาแท่นตรงนี้นี่เห็นไหมครับ แต่ที่แน่ผมขอแรง ผู้ชมกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ เรือถูกแลกออกแลกออกไปครับ พี่รักเข็นเบี้ยครับแต้มนี้เรียกว่าแต้มเข็นผักจะเอาไปหงายครับเป็นจังหวะที่เข็นเร็วไปหน่อยหรือเปล่าอาจารย์นกจิบเดินโคนขึ้นไปโจมตีเบี้ยเบี้ยตัวนี้ตกอยู่ในอันตรายครับแต่ว่ากินพี่รักก็อาจจะกระชากเรือมาได้นะครับพี่รักจึงหงายทีนี้พอพอหงายเสร็จเนี่ยก็จะตกเป็นพี่เป้าฮะพี่เป้าขยับไม่ได้เรือขาดเรือตัวนี้ขาดแบบนี้เรียกว่ากลยุทธ์หนึ่งตัวหยุดสองตัวเนี่ยเรือลำเดียวหยุดเบี้ยหงายหยุดเรือนะครับควรจำและเอาไปใช้นะครับหนึ่งตัวหยุดสองตัว อาจารย์นกกระจิบเดินโคนขึ้นไปกินครับ อยู่ในเกมได้ถอยมาแทงเบี้ยเห็นไหมพี่รักตัดสินใจทิ้งเบี้ยหงายครับ เพราะไม่อย่างนั้นเรือจะไม่ได้ใช้ครับโคนตัวนี้กลับยากครับถ้าจะกลับต้องเดินเม็ดไปอาจารย์นกกระจิบกินครับมาดูรูปเกมตอนนี้ก็ยังคงเป็น เฮ้ยเป็นเบี้ยเบี้ย อ้าวพี่รักแทงครับแทงให้กินสองแบบนี้แย่ครับ อาจารย์นกกระจิบจะใช้เม็ดกินหรือเปล่าผมว่าน่าจะเลือกกินครับกินครับ กินเพื่อให้โคนกลับมานะครับกินเพื่อให้โคนเนี่ยโคนตัวนี้กลับมาเล่นได้เห็นไหมครับแล้วแนวป้องกันของพี่รักนั้นไม่มีแล้วครับ เม็ดสู้โคน อาจารย์นกกระจิบเวียงม้าไปจะลุกคาดนะครับมีแต้มลุกคาดตรงนี้ครับลุกคาดลุกคาด พี่รักเห็นครับถอยหลบครับอย่างไรต่อดีครับสวัสดีสมาชิกทั้งสองร้อยหกสิบท่านใน YouTube นะครับและสมาชิกทั้งสามร้อยท่านใน Facebook นะครับสวัสดีด้วยนะครับ อาจารย์นกจิบถอยโคนกลับมาใช้งานแล้วครับฝั่งพี่รักเป็น เป็นอะไรอ่ะต่อต่อม้าถ้ายิ่งต่อม้ายิ่งเร็วเลยฮะเดี๋ยวดูก่อนนะเอาไหมอาจารย์นกกระจิบกระจิบจะเอาเลยไหมหรือจะเอาเรือรุกก่อนหรือโอ้ยพี่รักพยายามละลายตัวครับอภิมนเจอครูหวดครับผมอัดไว้อยู่เดี๋ยวเอาไว้ดูด้วยกัน อาจารย์นกกระจิบกระโดดม้ากินครับ ตัดทิ้งไปเลยก็กลายเป็น เบี้ยโคน โคนโคนเบี้ยสู้โคนเม็ดอาจารย์นกกระจิบเดินโคนขึ้นไปปู่จะกินเม็ดทำให้พี่รักต้องแก้ครับ คุณจักริดมีสีบอกว่ามุมนี้ชัดเจนดีแล้วขอบคุณครับสำหรับสมาชิกที่คุ้นชินกับมุมตรงกลางนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะบางอย่างมันก็ต้องปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งผมขอใช้มุมนี้ตลอดไปนะครับผมชอบมันไม่มีตัวไหนบังกันเลยมันก็ต้องเอียงครับน้องคเนศเวลาน้องไปยืนดูข้างกระดานมันก็ต้องมันก็มุมนี้ถูกไหมครับที่เอียงๆอย่างเงี้ยเพื่อให้ตัวมันไม่บังกันนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเคยชินกับยูทูบเบอร์ยุคเก่านะครับที่เขาตั้งแนวตั้ง ตัวผมเองก็เคยตั้งแนวตั้ง แต่พอผมมาตั้งมุมนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบครับโคนของอาจารย์นกกระจิบไปแล้วครับ โคนตัวนี้ยังใช้งานไม่ได้นะ ผมคิดว่าอาจารย์นกกระจิบจะเดินเรือไปกักไว้ก่อนอ่ะถูกต้อง ตรงเสมอนี่ไม่นะครับไม่เสมอนะครับทรงนี้สองโคนหน้าแล้วอยู่หน้าโคนด้วยไม่เสมอครับแล้วเบี้ยตัวเนี้ยเบี้ยตัวเนี้ยมันมีฤทธิ์นะครับมันไม่ใช่เบี้ยที่อ่อนแอทำให้โคนตัวเนี้ยเม็ดตัวเนี้ยต้องมาเฝ้าเบี้ยตัวเนี้ยคุณคิดดูมันเสมอยังไง <laughs> ถ้าไม่เฝ้าเบี้ยตัวนี้ไปหงายเป็นเรื่องนะครับบอกก่อนเลยเดี๋ยวโคนตัวเนี้ยคุณดูนะไหลหนึ่ง สองไหลได้อีกหน้าโคนเต็มๆทรงแบบนี้ไม่เรียกทรงเสมอครับตำแหน่งเป็นต่อชัดเจนครับตำแหน่งอาจารย์นกกระจิบครับเดี๋ยวขุนขุนเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องใช้เลยมั้งเนี่ยใช้โคนพอ อาจารย์นกกระจิบเดินเรือ กดหลังโคนเอาไว้ครับ นี่คือกลยุทธ์หนึ่งตัวหยุดสองตัวใช้เรือหยุดโคนหยุดเม็ด พี่รักตีลุกไปหนึ่งที บังคับครับตาเดียวให้หนีไปทางนั้นครับ พี่รักเดินเรืออีกไม่รู้จะเดินอะไรครับเดินเล่นยากครับไปแล้วครับโคนอาจารย์นกกระจิบเห็นไหมฮะหน้าโคนครับมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดนะครับมันไม่ได้เสมออย่างมันไม่ได้เสมอง่ายนะมันยากนะครับที่ที่จะเสมอทรงนี้หนึ่งเพราะอะไรหนึ่งคือหน้าโคนครับโคนดีโคนอยู่ในเกมทั้งสองตัวเลยในขณะที่แดงเนี่ยเนี่ยโคนเม็ดเนี่ยใช้งานไม่ได้เลยนี่คือเหตุผลครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปปลายเกมนะครับตอนนี้มันต้องสรุปปลายเกมแล้วปลายเกมเนี่ยแนวความคิดของอาจารย์นกกระจิบนะครับก็คือดิ่งโคนเข้าไปดึมๆเข้าไปโคนสองตัวนี้จะเป็นตัวทำเกมตัวเรือจะล็อกโคนล็อกเม็ดตัวนี้เอาไว้นะครับแค่นี้พี่รักก็เล่นลำบากแล้วฮะเกมแรกน่าจะเสร็จนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ผู้ชมฟังเสียงในกระดานบ้างนะครับแนวแนวทางผมวางไว้ให้แล้วที่เหลือลองดูลำดับขั้นตอนว่าอาจารย์เขาเดินยังไงนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ไม่สลับไม่สลับหรอก งั้นกองกับคอนก็ไม่ตรงกันดิ
ตอนนี้ เกมก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะฮะอาจารย์นกกระจิบพยายามใช้ตำแหน่งหมากตัวใหญ่นะครับ บีบพื้นที่ขุนสีแดงไปเรื่อยๆนะครับจนเหลือแค่กี่ตาแล้วน่ะเหลือแค่สองตาละ อย่างเงี้ยไม่รอดฮะ กล้าฟันธงเลยไม่รอด นะครับอันนี้เราเอาเรือลุกเพื่อปิดเกมนะครับเป็นแต้มที่เห็นเห็นนะฮะแต่จะแก้ได้ได้ยังไงอ่ะมันแก้ไม่ได้แล้วเนี่ย แก้ไม่ได้ครับถอยโคนลุกเรือลุกจนนะครับ เรือลุกสองทีจน ไม่มีเสมอครับแพ้อย่างเดียวครับเนี่ยจนครับแผ่นแรกครับอาจารย์นกกระจิบเก็บแต้มไปเดี๋ยวมีอีกแผ่นนะครับตอนนี้ทีมงานเข้ามาถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนะครับ